นี่เอาบ่ได้เลย คนเขาเจ้ามาเบิ่งในน้ำในสาก็บ่มี
อืม เขาว่าน่ะ
แต่กี้
อั่น พวกเก๊กเขาว่าตั้งแต่กี้อาจารย์สุริยันเอ้ยไปเที่ยวนั่น สุขภาพดีแข็งแรงแต่ว่าเงินสิกินเหล้าบ่ปานใด
เออ
พอแต่มาบัดนี้น่ะเฒ่ามาแล้วน่ะมีเงินแต่บ่มีแรง
เงินมี บ่มีหยัง
อืม มีเงินบ่มีแรง
โอ้ยยายมันเสียใจเลยยังวะ
อืมเปลี่ยนไป ตามกาลเวลา
เฮาอยากเฮาอยากเฮ็ดคือเก่านั่นแหม แต่ตะกี้นี่เฮ็ดหมดมื้อเท่าค่ำนี่เฮาบ่ล้าบ่เมื่อยเด้
อืม
เฮาเฮ็ดเฮ็ดมีแต่กำลังใจมันเนาะ
อืม
กำลังใจให้ว่าแข็งแรงบ่ย้าน คิดเบิ่งเสีย บัดนี้ อันมันแห่งปั่นคู่เนาะสมัยตะกี้เนาะ
อืมมัน
ปั่นคู่
ซั่วสิเป็นนาเนาะได้ปั้นเนาะ
เออสัวสิเป็นหน้าเนี่ยเฮาคือเบิ่งมันบ่เป็นหน้าจักเที่ย
เออ
มันบ่ได้เป็นหน้ามันเป็นป่ามันเป็นอิหยังก็อัน
บ่มีปัญญาสิเฮ็ด
บ่มีปัญญาสิเฮ็ดเอา โอ้ยเบิ่งแหน่
หญ้าไหม
มันหญ้าหมู่นี่ก็บ่ย้านดอกหญ้าหญ้าแห้ง
อืม
เดี๋ยวมันก็แก่แก่แล้วบัดนี้ก็เขามันสิเป็นคนละถาด
เขาเอิ้นหญ้าหยังเกาะ
หญ้าหั่งแห้งหญ้าดอกเหลือง
คือคือถ้าน้ำมามันก็สิ
แล่นน้ำมาแต่แต่ตัวนี้มันแก่บัดนี้มันสิเปลี่ยนเป็นเขาเลย
อืม
เขาเขามันสินั่นแก่มันสิยุบลงไปขนาดมันแห้งเนี่ยมันแทนที่มันสิ แทนที่มันสิอันนั้นมามันมันกลับผลงามเอาสนุกที่นี่มันเป็นคนละนั่น
อืม ที่จริงหั้นน้ำมันมานี่มันสิซัดเลยเดะเนาะ
โอ้ยมันสิงามมันงามแล้วมันบ่มีหญ้าเด้มันนั่น อันนี้มัน มันบ่มีน้ำ
อืม
หญ้ามันก็เลยแห้งนั่นเลย มันสิไปจ้างเขาเจ้า มาถอน ไอ้นางก็บ่มีแห้งแล้วแต่เฮาก็มายามมื้อเช้า
เอ้ย อืม
เฮาก็มาขอ
เกาะหยัง
เอาขอนี่ขอหญ้าต้นนั้น
โอ้อันที่ต้นเนี้ยมา
ว่าอันนี้เพิ่นโยแดงเพิ่น
เออ
โยแดง ขอเฮาขอขอขอแล้วก็ลงหั่นละ
อืม
เออสิได้โน่นนั่นลองเบิ่ง
บ่มีอีแตนบ่
แตนหันเข้าไปน้ำหัวก็
บ่มันจะอยู่นำหัวติ
<laughs> มีแม่อยู่แล้ว เออมันอยู่น้ำต้นหลักเสา เห็นปะ
อืม
มันหั่งมันเหมือน แม่อยู่นี่ แตนนี่เยอะอยู่หลักเสาดิมีหมดนี่ล่ะ นี่แหละเป็นตะมันเนาะ ตะมันเนาะเพียงเอิกเพียงข้อเลยเด้นี่เพียงเอิกเลยเด้นี่
นี่แล้วนี่
เขาเขาบ่มีน้ำมันยังไงจังเป็นงามครับมันบัด แต่ว่ามันสู้หญ้าบ่ได้วะ
มันก็เจ้าคือกัน
อือ
นี่บอกของไอ้ปู่
แม่นแม่น เสียดายเสียดายปีนี้ น้ำมันบ่ได้สูบ ตกลงกันเสียสิการตกลงกัน
เรื่อง หยุดเลยบ่เรื่องก็ได้
บ่เฮาก็บ่มันก็มันบ่แม่นผู้ใดเฮาก็ขอเว้าเป็นกับไทบ้าน
ฮอดไสจังใด อืม
ให้มันเป็นเรื่องมันจบอยู่กับบ้านเฮาบ่ได้ไป เรื่องละหองละแหงกันมันบ่จำเป็น
อืม
มันบ่จำเป็นมันบ่แม่นผู้ใดมันก็มีแต่พี่น้อง
อืม
มีแต่แต่นั่นมันเทียบในกันปานใดมันก็
นี่ก็บ้านเดียวกันคือเก่า ผู้ใด
ผู้ใหญ่บ้าน นี่เรามาที่หาทางนี้
เอาไปหยัง
เอาไปช่วยแล้ว
โอ้ตัดไปเถิด
ขายให้ด้วยนะขายพันหนึ่ง
บ่
จากนี้ไปหอดศาล
อืม
คือสุกี้ เนี่ย เราบองเมาหนาทั่ว มันมีมัน
มันอยู่เลิกบ่
มันขึ้นมาเออมันขึ้นมาแล้วตัวนี้
อืม
มันขึ้นมาแน่แล้ว
เฮาอั่นสูบได้บ่ซ้ำนี่
ได้แต่ว่าท่านหนึ่งมาว่าง
อืม เออ
ทีนี้เลยล่ะ
แต่น้ำมันเข้ามาแล้ว
มันเป็น มาแล้วมาแล้ว
เออ หลายอยู่ อืม <coughs> น้ำ
ตั้งนอกวะ
น้ำมัน ปกติน้ำมันสิหลายกว่านี้ อันพอดีผู้อันเพิ่นมีอำนาจ มาเป่งทิ่ม บ่มีเวียก มาเป่งน้ำทิ่มมาซั่น
เลยบ่ได้มีน้ำ
เนี่ยฝนตกมาก็เลยพอมีน้ำได้ ประเทศได้สูบใส่นาว่าซั่นใหญ่ควรว่า
โอ้ แต่ตอนนั้นก็อยู่แต่มันกันเอาสิแตงเอาก็คือเพิ่นเป็นสาหน่อย มาฮอด ฮอดละ เอาก็ว่าง ลงเลย แต่มันน่ะมันเกิดหญ้า
อืม
เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวให้มันดีๆมันสิ อยู่ยาก
อืม
เนี่ยเห็นบ่งัวควายมันก็พอดี มาลงมาพอได้นั่นอยู่เด้
ก็เดี๋ยวลงมากินน้ำเนาะ
อ่าโน่นตั้งนั่น
อืมโอ้
บัดนี้มันสิได้มาคนเบิ่ง
อ่าสิได้มากลจักหน่อยนี่บัดนี้ก็สิได้ เตรียมสูบน้ำ ใส่นาแล้วแต่ฝนบ่มา พอดียังมีน้ำอยู่
มันจะได้อยู่นี่ออกไป
อืม เอาหยังล่ะกลบัดนี้
อ่าเอาว่างเลยล่ะ
บ่โอ้เอาเครื่องวาง
เอาว่างเลย
นี่เฮาวางนี่ก็ได้น้อยกว่านี่เนาะ
แมนแมน
มองนี่ไหม
คันธรรมดาเขาก็
เนี่ย นี่แล้วเฮาก็วางนี่แหละนี่ มันก็
ว่างก็ได้อยู่
คิดว่าน้ำมันก็มามาถึงอยู่แล้วนี่เฮาวางนี่
ว่าง
มันจังบ่ไกล
แมนนี่บัดนี้เขาก็อ้อม
มันบ่ไกล
ได้อยู่ดอก ได้อยู่สักนี้ก็ได้อยู่
อืม อืม
น้ำมันมีแน่แล้ว
อืม
ธรรมดาแล้วน้ำมันสิอยู่ระดับ อยู่ระดับพุ่นเด้หันน้ำน้ำเฮา
บ่ถ้าแม่นเขาเจ้าบ่ปล่อยวันเถอะ
เออบ่ปล่อยมันเฮาสิยืนสูบใส่ใส่ใส่ตัวนั้น
อืม นั่นนั่นเถอะ
เฮาสิสูบใส่ตัวพุ่นเลยมันก็เลยสำบาย
อืม เอ้ยบ่มีเวียก บ่มีเวียกมาปล่อยน้ำถิ่มบัดนี้แหม แสดงว่าเขาเอาดินขึ้นคูนขึ้นอีกตัวนี้
โอ้ยคูณขึ้นหลาย
อ่า
คูณขึ้นอีกเป็นเม็ดกลัวๆแปะแปะสองเม็ด
อืม นี่
แปะสองเม็ด พระสันมันกับบ่วิดน้ำเนาะน้ำอ่างมานี่มันสิ
ก็มาเฮ็ดพอดีหม้องกับนาเฮาพอดีแหละว่าเนาะ ที่จริงอันสิเว้าก็บ่จี้เจ้าเด้ล่ะได้ นี่
นั่นละ
ฮอดไสล่ะฮึโอ้อ้อมอยู่
มันมันไปฮอดไอ้เจ้าที่สี่ที่ห้าพุ่นละ
อืม
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ้าอยู่หกเจ้าเจ็ดเจ้าอยู่แต่ว่าอันมันที่อันที่มันที่ได้ผลนี่หลีก็คือแบบว่าเขาเจ้าได้หาสู่หากินนะ
อืม อืมเก็ดเจ้าอยู่ เออ
คือปลา มันเป็นป้อยอิสระคือในกลุ่ม หมู่บ้านในเพิ่น เขาก็เลยแบบว่านี่เว้ากันว่าน้ำนี่มันต้อง เขาสิใส่น้ำใส่หยังสิเขาก็เว้ากันว่ามัน
อืม
มันต่างคนต่างอาศัยกันเนาะ
มันก็แบบว่าแล้วน้ำมันเป็นสาธารณะมันเป็น สาธารณูปโภค โภคคือทุกคนทุกคนก็ต้องได้ใช้
เอา
ผู้ใดมีโอกาสใช้ก็ได้ใช้ผู้บ่มีโอกาสบ่ได้ใช้ก็ว่าผู้ได้ใช้บ่ได้ มันก็
มันมันก็ได้ใส่อยู่หั่นล่ะ
มันก็ได้ใช้อยู่ล่ะบ่ใช้น้อยใช้หลายอาจจะมาหาเจ็บปูเจ็บปลาเอออาจจะ
งัวควายจังซี่เนาะ งัวควาย
มาหาปูหาปลาหรือนี่แหละจั่งงัวควายจั่งซี้เนาะ งัวควายจั่งซี้มันก็ได้กิน
มันก็อยู่นำกัน
คันสิว่า ข้อยบ่มีงัวมีควายเอ้าก็แล้วแต่เจ้าละหม้องหั้นอืมข้อยบ่ได้ไปหาเดะล่ะปลาเอ้าก็แล้วแต่เจ้าบ่มีผู้ใดห้ามเนาะ
มันเป็นควายอิสระเสรี
แม่น เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันเป็น ของ ประโยชน์ของทุกคน
เพิ่นเพิ่นก็จังได้แบบว่าเป็นโครงการพระราชดำริเพิ่นได้เป็นโครงการมามาเพื่อว่านี่ล่ะซอยซอยเหลือประชาชน
อืม อืม
นะ
เออ
ขยายพันธุ์ปลา
เออ
ขยายพันธุ์ปลา
อืมความคิดเราก็มี
ความคิดเอาแมน
อุปกรณ์เราก็มี
คือทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ว่างเขาว่างหมากไปหมดแล้วอ่ะเดี๋ยว
มันมีหมด เออ มัน
ว่าแต่จะมาหอดมือนี้ปั๊บ
เออ
มาเหมือดแห้ง <laughs> เหมือดแห้งเออเหมือนกำลังใจมันมี
เออ หมดแรง หมดแรงหมดกำลังใจ เออ
บางเทื่อ
แรงมันก็พอสู้อยู่แต่กำลังใจนี่ล่ะสำคัญ
แมน
กำลังใจของคู่ชีวิต
แมน
ผู้หนึ่งบัดพะงาบพะงาบอยู่
เออ
ผู้หนึ่งมีแต่สิเฮ็ด
<laughs> บัดนี้มันสิมาบุกบัดนี้
เออ
มันบ่มีมันบ่มีกำลังใจนำนำ
แม่น
ผู้ผู้ผู้ต่อสู้เนาะ
ก็สิ
อย่างน้อยๆให้กำลังใจกันแน่นี่หยังมันบ่มีซะเลยมันก็เลย
อันนี้ อันนี้ลักษณะครอบครัวเราคือกัน คือจั่งอีแม่ใบ
เออ
แม่ใบนี่ตั้งแต่กี้เฮ็ดหยังอยู่ว่าไปเลี้ยงงัวเสียเวลา
ก็เป็นเรื่องงัว
บัดนี้พ่อตามาอายุเจ็ดสิบกว่าปีบัดมาสีข้าวได้เงิน
เออบาดนี้บ่มีแฮง
บัดนี้บ่มีแฮง
แบบเดียวกัน
<laughs> เงินไหลเข้าไหลเข้าผู้ใดก็เอาเงินมาให้ตั้งแต่เช้า
เออ
บ้านนั่นบ้านนี้ขนมาให้
บาดนี้บ่มีแฮง
ทีละสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบกระสอบ แฮงบ่มีสิเฮ็ด
มันบ่ธรรมดาเด้เฮาผู้เฮาวางหมากไว้หมดแล้วถ้า
นี่ นี่คือ อืม นี่คืออั่นโอกาส
โอกาสมี
วิถีชีวิตของคนมีโอกาส แต่ว่ามันมีบาด บาดไฟสิหมดเขาเอิ้น ไปย่างต่อ หันสิเว้า เฮาก็ได้อยู่ได้กินนำมันหั้นล่ะ
แม่น
หันสิมาเทียบ
เฮาก็ คันแม่นเว้าแล้วแม่นอยู่เดี๋ยวนี้มันก็พอได้กินอยู่
อืมพอได้กิน
แต่ว่าเฮาก็เลยแบบว่าอยากให้มันอยากเฮ็ดอิหยังให้มันแบบว่าชีวิตเนี่ยคือแบบว่าให้มันสมบูรณ์น่ะ <laughs> กับแม่นแม่นแม่น
เออ อันถามว่าสมบูรณ์บ่หันสิเทียบ
ร้ายใดก็ได้เนาะ เออ เออ
กับหลายๆครอบครัวก็ถือว่า
ก็เท่ากับพ่อในพ่อนั่นอยู่
ถือว่าเฮาก็เออมื่นหูมื่นตาได้นั่นล่ะก็
แต่ว่า อืม พ่อได้อยู่อยู่เฮาเฮาเฮาอยาก
ก็บ่อยากว่าใครก็สู่คนเฮาก็บ่ว่า
บ่บ่มันก็คือว่า
แต่เฮาก็มีโอกาส
มีโอกาส
อยู่ อาจจะมีโอกาสก็หลายๆครอบครัว อืม
คือมันมันแบบว่ามันอยากความสุขไปชนิดหนึ่งเนาะ
แม่น
มันบอกว่าอะไร
มันเป็นความสุขนั่น
ความ แบบว่า ชีวิตแบบว่าเฮาต้องอยู่กับไร่กับนาเฮาอยากมีแบบว่าเลี้ยงบุได้มาเพลิดเพลินในชีวิตหวังสิโลดซะ
อืม
อืม มันมันบางเที่ยเฮาก็ บางเที่ยเฮาอยู่นั่นเฮาก็เซ็งเลยเนาะ
อืม
เฮาเซ็งเฮาก็คันเลี้ยง เอ้า
เนี่ย
เหี้ยหญ้ามันเนี่ยมันหลายมันเป็นบ่มีเงินน้ำจักเที่ยมันเงือดหลายเนาะ โอ้ยเข้ามันก็มันก็
บางเดือนบางหันบัดคือยัง คืออยู่เดะเนาะถ้าฝนมันมาเนาะ แต่ว่าบัดอีใหญ่มุ่นบัดนี้ไอ้ควร
เออเออ
ตอนแรกเป็นห่างๆเด้
อืมอืม
เข้านั่นวังผมไปวังสองสามอาทิตย์
โอ้ทางพุ่นทางพุ่นดี
บาดนี้ไอ้ควรเอ้ยเข้าที่แล้วก็น้ำล้นสุกนา
<laughs> มันแตกมันแตกคอไหม
เออน้ำล้นทุนา
อันเฮาก็เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดห่างๆดอกเฮาเดี๋ยวบ่เห็นดอกเขา
อืม เราเราเลยอั่นปีนี้ล่ะหันสิเว้า
แต่ว่าฮอดยาม
ที่พ่อมุ่นนั่นได้ดีกว่าเฮาเด้
เออเออ
หันเบิ่งอยู่ตอนนี้ว่าซั่นเถาะหน้าเราน่ะปีที่แล้วนั่น
เออเออมัน มันมาเป็น
เฮาเฮาเขียวแล้วเราบ่จะเกิด
<laughs>
เออ
บ่ก็ปีปีว่างหันเนี่ยเพราะแต่เฮ็ดแล้วน้ำมาเลย น้ำมาเลยมันก็เลยเฮ็ดง่าย
อืม อืม
ปีนี้เท่าปานนี้ล่ะยังบ่ทันได้มาอยู่ฮอดเดือนกรกฎาคมครึ่งเดือนแล้วเนาะ
อืม
วันที่สิบสี่บุ ปลายเดือนนี้ล่ะคันแม่นจะเข้ามันสิงหา
อืม
เอาสร้างสร้าง
แต่ส่วนใหญ่ก็กรกฎาสิงหาน่ะว่าน้ำ
นี่ล่ะมันท่วมใหญ่เนาะ
อีหลีก็ได้ คันกันยาไปแล้วมันก็เริ่มหมดหั่นแต่แต่เราเป็นเด็กน้อยเนาะ
แม่มันก็เป็น
กันยาตุลานี่ลลมมันสิวีๆแล้วหั่น
มันสิมันสิถอยหลังเลย
อืม
มันนี่ถือว่าปลายปลาย ต้นหนาว
อืม
อยู่ได้เดือนกันยาต้นหนาว ปลายฝนต้นหนาว
อืมปลายฝนต้นหนาว
เฮ้ยมันไข่แล้วเฮาแบบว่ามันสมบูรณ์เป็นหมดแล้วนี่คือเฮาเฮ็ดแต่เขาจังซี่โลด
อืม
เฮาก็พอได้อยู่ได้กินพอได้ขายกินว่าได้ก็บ่อึดอยากจังซี่โลด
อืม
กินวางมาหลายปานใดก็บ่ได้
เออ
กินจ้อมกินเขาเนาะ
คือเราเฮ็ด เราเฮ็ดขาย เราบ่ได้ถือว่าเฮ็ดกินกะด้อเนาะ
แม่นบ่บ่กินเท่าใดดอก
โอ้ย
เฮาก็เฮ็ด
แม่นแต่ผมซุมื้อผมก็กินนำอีแม่ใบพู้นเดะเพื่อน
พอได้พอได้พัฒ
ผม ผมกินนำอีแม่ใบเดะ
พัฒนา
เออ
<laughs>
เรือนเราก็ส่วนใหญ่ก็กินนำแม่ใบเดะ
อืม อืม
ผมไปลางเทื่อก็เอามาเทื่อละสี่ห้าถุงเนาะ
เราก็เราก็ถือว่าเราแค่เฮ็ดสองคนเนาะ
อืม
บ่น้อยเด้เฮ็ดเฮ็ดสองคนละบัดนี้แต่หน้าเล่านี่ผู้ใดสิไปกิน
โอ้ยยิ่ง
<laughs> ลูกเต้าเขาก็กินของเขาลูกหลานเขา
เราอายุหลายหั้นก็ส่ำนี้ก็กินส่ำนั้น บอกง่ายง่ายซะเนื้อตอนหนึ่งก็แล้วหั้นแหม
ถ้ามันเว้าแล้วมันมันมาอายุส่ำนี้เขาก็อยากพักนั่นล่ะก็ก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามันผัดว่าเวน่ะนะ
อืม
<laughs> อายุถึงกับเจ็ดหกสิบกว่านี่
อ๋อ
มันอยากพักผ่อนนั่นแหละในชีวิต
เดี๋ยวมันก็ไวคักหั้นล่ะไป
แต่ไว้พักผ่อนมันสมองเขาก็มีความคิดอยู่
มันพักบ่ได้แล้ว
มันพักบ่ได้คันถ้าสมมุติว่าพักผ่อนคันมีบ่อื่นบ่อยากเขาก็ขี่รถหาเล่นแม่นบ่